ณตรงนี้ได้ชื่อว่าเป็นพระเวสสันดร ณตรงนี้ได้ชื่อว่าเป็นนางมัตสีณตรงนี้ได้ชื่อว่าพระเจ้ากรุงสนชัย ณตรงนี้ได้ชื่อว่าผุสดี จึงได้ทราบคำตอบว่าพระเวสสันดรกับนางมัทรีนั้นได้บำเพ็ญพจน์เป็นฤาษีชีไพรอยู่ที่ป่าเขาวงกตพระเจ้ากรุงสนชัยและพระนางผุสดีจึงอัญเชิญราชรถม้าและผู้คนเดินเท้าเข้ามาเพื่อจะอัญเชิญพระเวสสันดรเข้าไปเป็นกษัตริย์
เชิญอาจารย์ขันนิมนต์ยกใด เชิญที่ใบบากดาวจงขึ้นเข้าสู่นาคร ทายามาแห่เมื่อ
ในฐานะที่ปู่ ก็เป็นปุถุชนคนหนึ่ง ที่เกิดมาใน พระพุทธศาสนา ก็ใคร่อยากจะสืบสานตำนานนี้เอาไว้ให้ลูกหลานได้ศึกษาเราเรียน นะเป็นการน้อมนึก ระลึกนึกถึงพระบารมีธิคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอนที่พระองค์ท่านเป็นพระมหาโพธิสัตว์บำเพ็ญเพียรบารมีทีนี้พระเวสสันดรนั้นเป็นหนึ่ง ในบารมีนั้น นั่นก็คือมีทั้งหมด ตั้งแต่ทานบารมีศีลบารมีจนถึงอุเบกขาบารมี กันนี้เป็นการเน้นถึงการจาคะหรือการบริจาคทาน พระเวสสันดรนั้น ไม่ว่าพราหมณ์ นะผู้รักษาศีล ขออะไรนี่ท่านจะให้ทานหมด แม้กระทั่งสิ่งที่รักและหวงแหนที่สุดในชีวิต นั่นก็คือบุตร นะธิดา ภรรยา ท่านก็ให้ได้ ดังนั้นงานครั้งนี้เกิดขึ้นเพราะการตอบแทนบุญคุณแผ่นดินประการหนึ่ง ประการที่สองเราอยากจะแสดงให้โลกภายนอกได้รู้จัก ว่าชาวโขงเจียมที่เราอยู่เนี่ย นะบ้านห้วยหมาก ตำบลห้วยไผ่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี เป็นอำเภอที่อยู่ชายแดนสุด ของเขตแดนประเทศไทยนะห่างจากนี้ไปอีกสองร้อยกว่าเมตรก็จะถึงประเทศลาวเพื่อนบ้านเรา นะด้านหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละ น่าจะแสดงอะไรสักอย่างหนึ่งออกมาถึง สถาบันหลักที่เรายึดนั่นคือชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ เพราะฉะนั้นพระเวสสันดรเป็นใคร ท่านเป็นกษัตริย์ใช่ไหมเป็นเจ้าเมืองใช่ไหมเราก็น้อมนำตรงนั้นน่ะเข้ามาผูกเรื่อง ว่าพระองค์ท่านเป็นกษัตริย์แล้วบำเพ็ญเพียรจนได้ อุบัติเป็นเจ้าชายสิทธัตถะและตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณก็เริ่มจากจุดนี้ เราก็ย้อนลงมาคิดถึงใครล่ะ คิดถึงองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะภูมิพลอดุลยเดชนี่แหละ ท่านพูดยังไงท่านพูดคำแรกเลยตั้งแต่ที่ท่านรับ การเป็นครองราชย์เนี่ยเราจะปกครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่ออะไรล่ะ เพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของปวงชนชาวไทย นั่นคือหัวใจของพระองค์ ไม่เพื่อพระองค์ทุ่มเทให้เราอย่างนั้นก็เช่นเดียวกันกับเจ้าชายสิทธัตถะ ท่านทุ่มเททุกอย่างก็เพื่อเวไนยสัตว์ทั้งหลายจะให้พ้นทุกข์มันคล้ายๆกัน เราก็เลยมานั่งคิดตลอดสี่ห้าหกปีเนี่ยเราจะทำยังไงล่ะถึงจะตอบแทนบุญคุณพระองค์ท่านได้บ้าง ตอบแทนบุญคุณแผ่นดินที่เรานั่งอยู่ตรงเนี้ย เสร็จแล้วหลวงปู่ก็ เชิญญาติธรรมก็คือลูกศิษย์น่ะนะ ช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยเพื่อจัดงานถวายพระพรชัยแก่พระองค์ท่าน แต่เราก็เชิญพระเวสสันดรมาเป็นองค์ประกอบ ให้น้อมไปว่าเราจะมีขบวนช้างเมื่อสมัยโบราณเขารบทัพจับศึกด้วยอะไรด้วยช้าง ประเทศไทยเรารอดพ้นจากการเป็นทาสของพม่าก็เนื่องจากว่าช้าง เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นกองทัพช้างกองทัพทหารเดินเท้ากองทัพม้าก็ล้วนแล้วแต่สืบสานมาจากโบราณทั้งนั้น หลวงตาก็อยากจะเห็นภาพ เก่าๆอันนี้เกิดขึ้นในยุคศรีวิไลนี้บ้าง ก็เลยจัดนะ ให้มีการแห่ช้างแห่ม้าคนเดินเท้าถือธงนะเป็นขบวน วัฒนธรรมของคนไทยอีสานเนี่ยเขาเป็นผู้ให้แบบไหนนั่นแหละเป็นบ่อเกิดเสร็จแล้วเราก็ทำตรงนี้ งานนี้จะมีอยู่สองกิจกรรมหลักๆกิจกรรมแรก เราจะมีการวางศิลาฤกษ์หรือวางมงคลฤกษ์เพื่อที่จะก่อสร้างสถานปฏิบัติธรรมก็จะนิมนต์พระเถรานุเถระคือท่านรองเจ้าคณะภาคสิบก็ยังจะมีหน่วยงานราชการจะมีนปขมีตำรวจทหารนะองค์กรท้องถิ่นต่างๆประชาชนทั้งหลายพ่อค้าวานิชต่างๆก็จะมารวมกันตรงนี้ นะนั่นแหละมันจะเกิดเป็นชุมชนเล็กๆขึ้น หลังจากวางมงคลฤกษ์เสร็จ ตรงนี้จะเป็นลานธรรมและเป็นอุทยานพุทธประวัติเนี่ยตั้งแต่ตรัสรู้ประสูติปรินิพพานเนี่ย มันก็น่าจะทำได้เพราะเรามีสวนหินเยอะแยะ เราก็เลยน่าจะทำก็เลยชักชวนผู้ที่มีความชำนาญตรงนี้มัณฑนาศิลป์มาช่วยดูแลให้ นะแต่มันจะค่อยเป็นค่อยไป บุญเกิดขึ้นครั้งนี้ก็เนื่องจากว่าแรงดลบันดาลใจของพ่อแม่พี่น้องชาวห้วยหมาก ทำเพื่อใครล่ะเราอยากจะให้คนภายนอกได้เห็นว่าเราเป็นคนเล็กๆชุมชนเล็กๆก็ทำเพื่อคนส่วนใหญ่ได้เหมือนกันตรงนี้มันจะจุดให้เห็นภาพรวมว่าเราทำเพื่อใคร ทำเพื่อตัวเองส่วนหนึ่งละแน่นอนเราทำแล้วเรามีความสุขแต่อีกส่วนหนึ่งมันก็จะได้กับ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ขอ ให้ท่านทั้งหลายเมื่อท่านได้ ดูได้ชมนะ สารคดีเล็กๆเรื่องนี้นะ ทำขึ้นมาเนี่ย ก็ขอให้ใช้ดุลยพินิจ สักนิดหนึ่ง ว่าหาโอกาสมาเยี่ยมชาวโขงเจียมหน่อยได้ไหมล่ะ มาเที่ยวผาแต้มหน่อยได้ไหมล่ะมาดูแม่น้ำสองสีหน่อยได้ไหมล่ะนั่นแหละแล้วที่สำคัญปู่อยากให้ทุกคนมาที่นี่มานั่งดูจิตของตัวเองมานั่งศึกษาว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรกันแน่ เราเกิดมาเพื่ออะไร แล้วเมื่อเกิดแล้ว เราจะทำอะไรให้ดีๆกับตัวเองกับสังคมได้บ้างหรือเปล่า อันนี้แหละเป็นสิ่งที่ปู่ฝันมาตลอดนะโครงการต่างๆที่ปู่อยากทำนี่ทำไม่ใช่เพื่อตัวเองเลย แต่หากทำเพื่อลูกหลานหนึ่งทำเพื่อ ผู้ที่เรารัก แล้วรักที่สุดด้วยไม่ใช่รักธรรมดาก็มีอยู่สองก็คือพระพุทธองค์แล้ว พระเจ้าอยู่หัว